ไปสู้ป้าได้เหรอ
ป้าผิดอะไรอ่ะ
โอ้โหหนูพูดไม่ได้เดี๋ยวทะเลาะกับแม่
แหม พี่พูดจาดีลูกเอ้ย
ป้าอารมณ์ร้อนตลอด
เป็นอะไรลูกเป็นอะไร
คือเสด็จพ่อนานๆครั้งเนี่ยลูกจะทำความดีเนี่ยเสด็จพ่อไม่มีสิ่งดีๆตอบแทนให้กับลูกสักเล็กสักน้อยเหรอเจ้าค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็จริงของเจ้านั้นนานๆครั้งจะทำความดี
ขอเลยลูก
อยากได้สิ่งตอบแทนในครั้งนี้
ก็
ต้องการอะไรขอมา
ไม่มากจนเกินไปหรอกพระเจ้าค่ะลูกก็แค่ต้องการอยากจะนั่งบัลลังก์สืบต่อจากเสด็จพ่อเท่านั้นเอง
สิงหานุวัฒน์ เจ้าขอบัลลังก์จากพ่อ ทั้งที่พี่เจ้านั่งอยู่นี่ เจ้าเป็นฝ่ายตายเจ้ากล้าขอพ่อไม่เกรงใจพี่เจ้าบ้างเลยใครเป็นคนสั่งสอนเจ้าแบบนี้
แม่ไม่พูดอะไรเลย
ก็กำลังจะพูดเนี่ย
มัวแต่นั่งเก่งท้องอยู่ได้
แต่ว่า
สิงหานุวัฒน์
เสด็จพ่อ
ใจเย็นๆสิไหมคะ
เจ้าขอมากเกินไป พี่ของเจ้านั่งตรงนี้เดี๋ยวมีชีวิตอยู่อีกอย่างหนึ่งการเป็นกษัตริย์ปกครอง ต้องมีครบทุกอย่าง ความเก่งความกล้า มันสมอง ความเฉลียวฉลาด แต่ฝีมือเจ้า ยังสู้พี่เจ้าไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอกระหม่อมฉันสามารถชนะมันได้
ดูที่ว่าจะนั่งได้หรือไม่
เจ้าจีนเหรอ
ลูกจะได้เป็นเจ้าแล้ว สง่ามากเลยลูกสิงหานุวัฒน์
มาแล้วครับดวงวิญญาณของเรา เฮ้ย
ไอ้หนู
เฮ้ย
ไอ้หนูลงมาทำไมเนี่ยลูก เอ้าอุ้ยตายแล้วเป็นอะไรลูกฮะ
ร้องไม่ออกเด็ดแม่
ไอ้เดี๋ยวไอ้หนูนั่งได้แล้วไอ้หนูลงมาทำไมเนี่ยลูก
มันมีคนถีบหนูลงมา
ไม่มี
กำลังฝันมึงถีบกูเหรอ
ฟาบาทเดี๋ยวแป๊บนึงองค์หญิงเดี๋ยวฟังผมฉันก่อนเฮ้ย
มันมีคนถีบหนูลงมา แม่มันจะลงมาได้ยังไง
มาฟังกันดิ
มันมีคนถีบเขาลงมา
ใจเย็นก่อนผมจะคิดว่าบัลลังก์อันนี้เห็นเขาบอกว่ามันเป็นบัลลังก์เก่าแก่ใช่ไหมแล้วพวกท่านไปนั่งส่งเดชได้ไงมันต้องมีเจ้าที่เราต้องขอเขาก่อน
เฮ้ยลืมไป
ขอเขายัง
มันพูดถูกลูก
ต้องขอเข้ามาเจ้าที่
ต้องขอเขามาเจ้าที่ก่อน
บัลลังก์เก่าแบบนี้มีเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาอยู่เอาเป็นว่าไอ้หนูบนเลยนะลูกนะไอ้หนูบนเจ้าที่ไปเลย
หนูบน และหนูบนแล้วใครแก้แล้วแม่
เดี๋ยวแม่แก้เองลูก
แล้วแม่จะแก้ใครอ่ะ
สภาพนี้จะแก้ได้ไหมล่ะลูก ไปลูกไป
เดี๋ยวหนูบนเลยนะ
เดี๋ยวแม่เชียร์ลูก
แม่นั่งก่อนแม่พัดลมมาแล้วแม่
ดูแลแม่กูด้วย เอ้ย เอ้ยเฮ้ยขึ้นไงวะ
อะ
ขึ้นยังไงไม่ได้เล่นนาน
เอ้ย
ไปรอบดิ
เอ้ย
เริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว ไอ้มือเดบ
อย่างนี้ ขับลากเกียร์ซะด้วย
เอ้ย เด
ดีมาก
ชอบนาสิ ขอย่อก่อนพนม ขึ้นเนื้อ เกต ทั้งพี่เปรต
พวกเดียวกัน
ไม่ตกใจไม่ได้เดี๋ยวโคตรเลย
ทำเหมือนในอนาคตเปรตแน่ๆหนู
เด็กพ่อนี่ต้องให้ไปคุยกับยายน้อย ถึงพี่ หยอกหยอก
กลับบ้านไปแล้ว
พี่พาย พี่ตาย โอ้ ลูกจะบน หัวหมูเน่า และเล่าลง เพียงตะพงพวงยายพับ รถทับมือ พระเสือเมือง จีสติงเมืองผู้ เอื้องฤทธิ์มาสถิตบัลลังก์ที่นาง ได้ ทั้งกุ้งไก่เสือป่า พากันไป ถ้านางได้จะระบำรำแก้
อะไร
บน
บน
My name is สิงหวัน ว้าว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 ดูโอเค นั่งบัลลังก์ไม่ลวนเลโว้โว้โอเคทาง และวองไว ว้าวว้าวว้าว is welcome ถูกกำนองร้องรำมาย้อนเย้ยโอ้ come back now
เฮ้ยลำถวายด้วย คนเยอะนะเนี่ย
เขาคุยกับใครเฮ้ย
คุยกับเจ้าที่เจ้าทาง
ตกลงกันให้ดีนะลูก
สาธุสาธุ เจ้าแม่แก้วอยู่แห่งหนตำบลใด ช่วยดลบันดาล ให้กับ สิงหานุวัฒน์ ได้นั่งบัลลังก์ได้ทีเถิด ลำถวายเจ้าแม่แก้ว
เออ
โอ้
นั่งเลยลูกอุ้ย นั่งได้แล้ว
สง่างามมากฝ่าบาท
ขอทางด้านนี้
เอายังไม่หมดหรอ
เจ้าพ่อ อย่างตัน กับเจ้าแม่อย่างกวง ช่วยดลบันดาล ให้สิงห์อนุวัฒน์ได้นั่งได้ด้วยเถิด อ๋อ
ยังไม่หมดเหรอลูกทำไมเยอะจังเลยเจ้าที่เนี่ย
เจ้าพ่อต่อลุง
อ๋อ
ช่วยดลบันดาล ให้ข้าพเจ้าได้นั่งได้ด้วยเถิด โอ้ย ว้า อ้าวสู้ไว้
อ้าวโอ้ยสู้ โอ้ยยัง
ยังสู้
โอ้ยเดี๋ยวมาถีบซ้ำเลยลูก
ยังสู้
เฮ้ย
ไอ้พอแล้วนะ อีดอก
ดิน ถ้าล่วงมาทีแรกหนูก็ไม่เจ็บนะลูก เอามาพิงพ่อเดี๋ยวพ่อถีบล่วงซ้ำนะลูกนะ
ไอ้หนู
เป็นไงลูกเป็นไง
นั่งได้แล้วลงมาทำไมลูกฮะ เรามันลั้นอย่างนี้นี่เองฮะลงมาทำไมลูก
ก็พระเอกดอกดินก็ถีบไม่ปานีเลย
อุ้ยไร้สาระมีใครถีบที่ไหนล่ะลูก
อยู่ไม่ได้แล้วแม่
ดีๆพระองค์ท่านไปนั่งเร็ว
ไม่เอาแล้วกลับไปเป็นตลกเหมือนเดิมดีกว่า
ไม่อยากเป็นเจ้าแล้วหรือยังไงฮะ
ไปนั่งไปเร็ว
ไม่เอาแล้วเด็ดแม่
ไม่ได้เรื่อง
มันมีคนถีบหนูลงมา
อ่ะพระองค์ท่านไม่นั่งใครจะนั่งเรา
ใครนั่งก็นั่งไปเลยกูไม่นั่งแล้ว
เอาไงดีองค์หญิงฮะ
ไอ้หนู สง่างามมากเลยลูก
งามงามแม่
แม่มองไม่เห็นใครอีกแล้ว
ครับ
มีปากสีแจ่มปากอ่ะ
มีลูกคนเดียว ราศีจับเลยเห็นไหมทาปากสีนี้
ครับแม่
เดี๋ยวไอ้หนูขึ้นไปนั่งนะลูกนะ
ฮะ
ไปนั่งบัลลังก์ถ้าไอ้หนูนั่งได้ได้เป็นเจ้าเมื่อไหร่ค่อยโอนคืนมาให้แม่ลูก
ได้จ้ะแม่แต่แม่ออกค่าโอนนะแม่
ได้เลยลูกไปโชคดี
ได้แม่ ฝ่าพระบาท
นั่งไม่ได้ฮะ
หม่อมฉันมีบุญวาสนาแล้วที่จะได้จองบัลลังก์แห่งนี้
ไอ้เจ้า
ไม่ได้จองเก้าอี้แบบน้อย
พูดก็มาถีบล่วงลูกเอ้ย
จองบัลลังก์
นี่พูดดีๆเดี๋ยวพ่อกูถีบหน้าแล้ว
อันนี้จองไม่ได้
อันนี้ยอมไม่ได้
อันนี้ต้องขอก่อน
ขอก็เลยแบบ
จด
จะมาเป็นเจ้าเผื่อมีบุญวาสนาได้นั่งบัลลังก์เขาเป็นเจ้าจริง
เอา อยากจะลองนั่งบัลลังก์
ใช่ไหมค่ะ
เพื่อจะนั่งได้เป็นเจ้าเชียวนะ
แต่ว่าจะขอพรจากเจ้าเก่าเลย
ได้
พี่ค่ะ
เตรียมตัวรับพร เฮ้ยยังไม่ได้ตบเลยตกใจอะไรนะตะโบนตายแล้วมั้ง ไม่เห็น
ตีทั้งคืนก็เหนื่อยบ้างสิ
พร จ้า พร คืนนี้ขอนอน บ้านพรด้วยได้ไหม
นอนไม่ได้
ไม่
อีพรมีผัวแล้ว
ใครอ่ะ
ชุดดำ
เฮ้ยสองคนนะดำไหน
คิดเอา
มึงเนี่ยที่ขี้ก็
สาธุ
ดูที่ว่าจะนั่งได้หรือไม่ครับ
เจ้าพ่อปากสีอิฐ
เจ้าพ่ออะไรนะ
ปากสีอิฐ
โอ้โห
โอ้
สีสวยเลย
ด้วยโดนบันดาล
เหมือนไม่ได้ทานะ
น้องปาร์คนั่งได้ด้วย
มาแล้วครับจูทอง และแล้วเฮ้ย
เฮ้ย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 ไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหนไปไหน
ไอ้หนูไปไหนลูก
โอ้ไม่ไปจริงเฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเอาแล้วใครวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้โม่มา
ใครโม่ใครวะน่ะ
เฮ้ยใครเอ้ยไปขึ้นรถแล้วเฮ้ย โอ้โห เอาเนินชนไหลค้าแม่มเลยนุ่น โอ้โห ไปแล้วไม่ออกไปนอกวัดแล้ว
ตีโค้งเรียบลง เฮ้ยมันเลี้ยวไปทางนู้นนะมันจะเข้าเมนมาวะ
เดือดร้อนมอเตอร์ไซค์แถวนี้ มันไปแล้ว
ขึ้นไม่ได้สักคนหนึ่ง
นั่งไม่ได้ โถ่เอ้ยนึกว่าจะแน่ในเมื่อไม่มีใครนั่งได้ เพราะฉัน เฮ้ย นี่ นะคืนที่สอง
พระเจ้าค่ะองค์ราชบุตรหนึ่งไฟ
เฮ้ย ไม่ใช่ไฟ
อะไรเนี่ย
มันเป็น ไม่ต้องถามหรอก <laughs> นี่ ถึงไหนแล้ววะ
เนี่ยตรงเนี้ยแหละ
<laughs> อยากให้ลองนั่งบัลลังก์เอ้ยดูแล้วน่าจะมีบุญญาธิการ
ถ้าเกิดกระหม่อมฉันนั่งได้ล่ะ
ถ้านั่งได้ก็เป็นเจ้าสิวะ
จริงหรือเปล่า
จริง
ถ้าเกิดบุญวาสนาตูดกระหม่อมฉันมีจริง
โหทำไม
เรียกฉัน คนจะนั่งได้ แต่ว่าบัลลังก์นี้มีใครมานั่งก็โดนถีบหมด
ถูกต้อง
ต้องบนบานศาลกล่าวสักนิด
ต้องบนก่อนเจ้าที่เขามี
และเสียงสัตว์ เดรัจฉาน
โอ้ยอธิษฐาน
ไม่ต้องเสียงเล่นลำเลย ชมกันหน่อยลูก
ชมการให้รำจากดาวตลกน้องเต๋าหรือดาวตลกอโนไทยเนกลาภ
นี่แฟนคลับมาด้วย
เป็นดาวตลกคนงามรำสวยร้องเพราะหน้าตาก็หล่อเหลาเอาเรื่อง เห็นรำสวยอย่างนี้พ่อกับแม่ส่งให้ไปเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดอ่างทอง พ่อกับแม่หวังจะให้เป็นพระลักษมณ์พระราม
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
แต่ด้วยความมักใหญ่ไฟสูงของเขา เสือกไปเรียนลิง
เขาชอบกระโดดโลดเต้น
ก็จะไปเป็นพระเอกได้ยังไง
ทำไม
ทุกคนพ่อคนแม่เขาเป็นตลกอะ
ชาติตระกูล
แต่หน้าเขาหล่อเหมือนพระเอกไหนลองยิ้มหวานๆ กวาดสายตาหาแม่ แม่มาทางซ้าย แม่มาทางขวา น่ารักว่ะ
โอ้โห
แตก
ทำไมย่อเยอะจัง
มาแล้วครับ
อะไร
นมัสเต
เป็นผีแขกไง
ทำไม นี่เป็นใครกันเนี่ยฮะ
โอ้โหแล้วจุดเยอะเลยต้องใช้ผัวเยอะ
นี่เป็นใคร
ก็ไม่อันนี้
ฮะ
ผมแย่แล้วผมแย่
เห็นอะไรเห็นอะไร
ผมเห็นนะดิ
เห็นอะไร
เห็น
โอ้ จะทุบไหมเนี่ยจะทุบไหม
จะทุบเลยนะ ถ้าเกิดใครนั่งมาใครมานั่งไม่ได้เดี๋ยวผมทุบทิ้งนะ
แม่ แกเป็นใครเนี่ยฮะ
แล้วยังไงอ่ะ
ทำไม
มันคนนู้นมานั่งก็มาถีบคนนี้มานั่งก็มาถีบมันยังไงกันลองนั่งคุยกันหน่อยสิ
ดูก็ได้ลูก เหลือเจ้าคนสุดท้ายแล้ว ขอให้เจ้าโชคดีถ้าเจ้านั่งได้ตำแหน่งประมุขพ่อจะมอบให้กับเจ้า
เสียงสัตว์ อธิษฐาน อธิษฐานด้วยทันใด
ตั้งใจลูก
ถ้ามีบุญสมดังใจ คงช่วยดล
นั่งไม่ได้เสด็จพ่อ
ขอให้เจ้าโชคดี
เสียเวลานะ
อยู่เฉยๆก่อนเจ้าหมดสิทธิ์แล้ว
และคืนที่สองประกาศเชียร์พวกนี้
จากพิจิตร
โอ้ยดังมาก
มาอยู่อยุธยา
เป็นไง
เกือบ20 ปีครับ
โอ้โห
โลดแล่นไปมาพิจิตรยุทธยายุทธยาพิจิตรพิจิตรยุทธยายุทธยาพิจิตร
สุดยอด
เมื่อก่อนนั่งรถไฟ
โอ้โหนางสาร
มาอยู่กับศรราม20 ปี
เป็นไงครับ
ซื้อรถไฟเป็นของตัวเองแล้วครับ
โอ้โห รวยจังเลย
จะขับมายังไงเนี่ยนั่งมาเลย
อ๋อ
ไปกลับไปกลับ เขาคนนี้
เป็นไง
กตัญญูกตเวทิตาคุณเป็นยิ่งนัก
คนดีนี่หว่า
ซื้อรถให้พ่อ
เออ
ซื้อบ้านให้พ่อ
อืม
กตัญญูอย่างนี้ฟังกันเลยครับยมบาลเจ้าขา
มึงไม่ร้องเพลงว่าคุณพ่อวะ
เออ
คุณพ่อ
มาแล้ว
อะไรหมาไม่รู้ตามาตาเลือดหลานไม่ใช่ไงเนี่ยไหน ไอ้นี่นะนั่งได้ ไปแล้ว ผีต้องใส่
และรังสรรค์ เจ้านั่งบัลลังก์แห่งนี้ ได้
มันนั่งจนได้เห็นไหม
เจ้าค่ะเสด็จพ่อ
สมแล้วลูก เจ้าคือผู้ เป็นเจ้าของตัวจริงของบัลลังก์แห่งนี้เพราะฉะนั้น พ่อขอมอบตำแหน่งรัชทายาทองค์ใหม่ ปกครองสิงห์โด พระแสงเล่มนี้ พ่อขอมอบให้เจ้าเป็นผู้ครอบครองโชคดีลูก
เสด็จพ่อเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เจ้าพี่
เสร็จพ่อแล้วลูกเราเข้าพักได้
จะโดนเลยนะพระเจ้าค่ะ
ลูกเราเสร็จพ่อ
เป็นไงฮะ
ใจด้วยลูก
ดีใจด้วยหรือยังสองคนแม่ลูก วันนี้นั่งได้ วันหน้าก็อาจจะลงได้เหมือนกันนั่นแหละ ไป
แม่ดีใจด้วยนะลูกนะทำหน้าที่ของลูกดีที่สุดอย่าสนใจคำพูดของใครแม่ไปพักก่อนนะลูก
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ยินดีด้วยนะเบค่ะแล้วมีโอกาสเราค่อยเจอกันอีกนะเบค่ะ
เจ้ากลับไปรอพี่ที่ตำหนักนะพี่มีธุระต้องไปทำไอ้รัตติการมึงกับกูเห็นดีกัน
ติดตามรับชม
ทำไมเรารู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก เหมือนกับคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน
นันทยา
แต่อาจจะ ไม่ใช่ก็ได้ นี่มันอะไรกัน ตั้งแต่การ ท่านกล้ามาก ที่มันตบหน้าเรานันทยา ท่านไม่กลัวตายได้ไง
คนอย่างข้าหรือจะกลัวตาย ข้าอยากจะรู้นะ ว่าเธอเป็นผู้หญิงแบบไหนกันแน่นันทยา เธอก็คงไม่ได้ผิดอะไร กับหญิงสองใจ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดวาจาไม่พ่อยท่านเดี๋ยวนี้ ถ้าท่านไม่รู้อะไรจริงอย่าพูดเลยจะดีกว่า เราทั้งสองคนก็เพิ่งจะรู้จักกันเอาเถอะ เราจะไม่ถือสาในคำพูดของท่าน แต่ถ้าท่านไม่มีธุระอะไร นอกประตูออกไป
เธอไล่ฉัน ก่อนที่เธอจะไล่ฉัน เธอมองหน้าฉันให้ชัดก่อนว่าฉันเป็นใครดูหน้าฉัน
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน ไป
ฉันบอกให้ดูไง
ฉันไม่มอง
ดู
ไป
ดูสิ
เจ้าพี่ เจ้าพี่พระดอนเจ้าพี่จริงด้วย เจ้าพี่จริงใช่ไหมเพคะ เจ้าพี่พระดอน ถ้าหากว่าเจ้าพี่ยังไม่ตาย แล้วทำไมเจ้าพี่ ไม่กลับมาหาหม่อมฉันนันทยาแล้วเพคะ
นี่ไง ฉันกลับมาหาเธอแล้วนี่ไงนันทยา
หม่อมฉันไม่ได้ฝันไป เจ้าพี่
ฉันไม่คิดเลย ว่าเธอจะตอบแทนความรักฉัน ด้วยการที่เธอไปเป็นเมียของไอ้กฤษดา
เจ้าพี่
เธอทำแบบนี้ทำไม เธออธิบายมาสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น บอกฉันมาสิ
สุดที่โปรดก่อนเพคะ เจ้าพี่จะโกรธ หรือว่าจะเกลียดหม่อมฉันก็ได้ แต่ได้โปรดฟังหม่อมฉันก่อน วันนั้นเจ้าพี่สัญญากับหม่อมฉันเอาไว้ ว่าจะกลับมาฟังข่าวดีจากหม่อมฉันนันทยา แต่ว่าเจ้าพี่ก็ไม่กลับมา จนกระทั่งเจ้าพี่กฤษดา กลับมากราบทูลต่อเสด็จพ่อ ว่าเจ้าพี่พระดอนพลัดตกลงเหวลึก จนสิ้นพระชนม์ไป เป็นคำสั่งของเสด็จพ่อทรงบดินทร์ ยกนันทยาให้กับเจ้าพี่กฤษดา ซึ่งมันไม่ใช่ความต้องการของหม่อมฉันเลยแม้แต่น้อย แต่ที่หม่อมฉันต้องยอมทนทุกอย่าง เพราะว่าอะไรรู้ไหมเบคะ เพราะว่าตอนนั้นหม่อมฉันนันทยา หม่อมฉันตั้งท้องได้3 เดือนแล้วเบคะเจ้าพี่ ข่าวดีที่หม่อมฉันจะบอกกับเจ้าพี่ คือตอนนั้นหม่อมฉันนันทยา หม่อมฉันตั้งท้องเพคะ
จะตั้งท้อง
ตอนนี้กษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดินศรีลุโร องค์จอมกษัตริย์น่ารังสรรค์ เขา คือสายเลือดของเราทั้งสองคน
ได้เราสมัย
เขาคือลูกของเจ้าพี่ไหมคะ
ความจริงเลยนัทยา
หม่อมฉันพูดจริงๆ
พี่ขอโทษนะนัทยา
หม่อมฉันดีใจ
และแล้วทั้งสองก็เข้าใจซึ่งกันและกัน
ที่เจ้าพี่ยังไม่ตาย กลับมาอยู่ด้วยกันนะเบคะ
มาแล้วครับราชบุตร
อย่าปวด
ไอ้รัตติการ
ฉันกับลูกเลย
พี่เข้าใจแล้วนัทยา
เจ้าพี่
เฮ้ย
นายรังสรรค์อย่าทำแบบนี้ลูก
มึงทำอะไรวะ
ลูกกำลังเข้าใจผิด
เสด็จแม่
แม่อธิบายได้ ฟังแม่ก่อนนะลูกนะ
ไอ้ราชครู ไอ้ราชครูกูดูแล้วขัดแล้วยิ่งกว่าสัตว์บาดซบ
ใจเย็นๆก่อนนะรังสรรค์
ไงมึงถึงกล้าเข้ามาประกบจะไม่ให้มึงหลบ ออกลูก
เป็นอะไรบ้างไหมเบคะ
ใหญ่แม่มาลงกงจัด
นารังสรรค์
แล้วมาลืมรักดอกบัว
อย่าพูดแบบนี้กับแม่นะ
เสด็จแม่ทำอะไร
ฟังแม่อธิบายก่อน
ไอ้รัติการ
ลูกกำลังเข้าใจผิดนะ
มึงทำอะไร
รังสรรค์ ลูกจงหยุดฟังนะรังสรรค์อย่าหุนหัน โมโห
เสด็จแม่
อย่าคิดมาคน รำพอ เพราะเขาเป็นโลกเป็นรัว
ไปปกป้องมันทำไม
แม่ เขาบอกให้เจะรู้ ว่าเขา เป็นผู้มีคุณเขาเป็นผู้ดี มีหุ่นควรเทิดทูนเหนือหัว
องค์จอมกษัตริย์ภารดร
ฟังแม่อธิบายก่อนนะลูก
ไม่อยากจะย้อน อดีต
ลูกทำอะไรเขาไม่ได้นะ
เราเองไม่อยาก จะคิด
พี่
ว่าใครผิด ใครชั่ว
มันจะเป็นบาปนะลูก
ต่อไป
เสด็จแม่
รังสรรค์ จะครองถิ่น จะได้ เป็นชิ้น
ดีไหมสิแม่คะ
บ่ชั่ว
แม่ขอนะลูกนะ
ไอ้รัติการ
รังสรรค์
นรังสรรค์
มึงตบัดสัตย์ต่อคำพูด
ฟังแม่ก่อน
มึงบอกความจริงสิงห์อนุวัฒน์ แล้วมึงยังกล้าขึ้นหาเสด็จแม่กูอีก
ไม่ใช่
โทษของมึงคือความตาย
อย่านะลูกนะฟังแม่อธิบายก่อน
เสด็จแม่ถอยไป
นัทยา
ณ
ใจเย็นก่อนลูก
รังสรรค์ไม่ ยอมฟังเหตุผล
รังสรรค์
อ้าว
จาก
อย่า
เย้
ผู้เป็นมารดา
ทำแบบนี้เลยลูกหนีไปก่อนนะคะ
คิดว่าราชครูผู้นี้เป็นชู้กับพระมารดา
แม่บอกให้หยุดไง อย่านะลูกนะ
อ้า
แม่บอกให้หยุดมันจะเป็น
ว
ปล่อย
ข่าว
ไอ้
ผู้เป็นมารดาพยายามห้าม
รังสรรค์ เราจะฆ่าเขาไม่ได้นะ
แต่พระองค์นะ
เสด็จพ่อกฤษณา
ฟังแม่ก่อนลูก
รังสรรค์ไม่ยอมเชื่อ
ไอ้รัตติการเป็นกบฏต่อแผ่นดิน
จบมาจาก
ไอ้รัตติการ มึงไม่รอดหรอก
เอาเฮ้ย เอาแล้วความแข็งแรงเฮ้ย
อย่านะลูก
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับเสียงปรบมือจากทุกท่าน
สวัสดีแม่ของเสียงปรบมือท่านสุดยอดนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยแบกหาเวลาพบกัน ชั่วโมงร้ายมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันตั้งนานเธอจำเดียวเดียว วาจา